สวัสดีค่ะ ช่องเลขหวยไทยลาวนะคะ รอบนี้คลิปที่2นะคะ ลงเป็นเลขคำนวณ3ตัวท้ายของหวยลาวให้นะคะ ประจำงวดของวันที่4มีนาคมค่ะ ชุดนี้นะคะ สูตรชุดนี้เราคำนวณขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูผลงานงวดที่แล้วก่อนเนาะ ต้องขออภัยเพราะว่าถ้าเราเก็บกระดาษคำนวณงวดที่แล้วไว้ เราก็จะเอาสถิติมาให้ดูนะคะ อย่างงวดที่แล้วคำนวณได้916 9ไปอยู่ที่หลักพันนะคะ ไม่ได้อยู่ที่3ตำแหน่งสุดท้าย แล้วก็1กับ6ไม่มานะคะ ส่วนใครที่จะหยิบเอาสูตรชุดนี้ไปใช้ก็ได้นะ ก็ถือว่าเอาไว้ไปเป็นเลขวิ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าสถิติก็จะถือว่ามาได้4งวดนะคะ ย้อนหลังนะสำหรับสูตรนี้ แต่ว่าเน้นที่3ตัวท้ายนะคะ กลับมาที่กระดาษแผ่นนี้นะคะ คำนวณ3ตัวท้าย เริ่มงวดวันที่18นะคะ 18 กุมภาพันธ์ ก็จะมีสูตร3สูตรเหมือนเดิมนะคะสำหรับเอามาประกอบในการคำนวณตัวเลข3ตัวท้าย สูตรที่1 สูตรที่2 สูตรที่3 ตามนี้เลยนะคะ3งวดย้อนหลังเนาะก็ไม่มากไปไม่น้อยไปสำหรับเลขคำนวณนะคะ ถ้าเกิดมากกว่านี้โอกาสหลุดสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะคัดสูตรที่เข้าประมาณ3งวด4งวดเอามาคำนวณให้ดูนะคะ เริ่มที่สูตรแรกเราใช้เป็นหลักหมื่นนะคะ คือเลข9นะคูณ3ได้27 หลักร้อยนะคะเป็นเลข6 6 3ได้18 หลัก10เป็นเลข0บวกด้วย2คงที่7บวก8ได้15 5บวกกับ2ได้เท่ากับ7สูตรที่2นะคะ หลักหมื่นคือ9คูณ3เป็น27หลักพันคือ6คูณ3ได้18หลัก10เป็น0นะคะ สูตรนี้ไม่มีเลขคงที่7บวก8ได้15สูตรที่3นะคะ เป็นหลักพันคือเลข6หลักร้อยก็คือเลข6 6 2ได้เท่ากับ12หลักหน่วยเป็นเลข8นะคะ8 3ได้24บวกกับ9 6บวก2ได้8 8บวก4ได้12นะคะ2บวก9ได้เท่ากับ11ชุดนี้เราได้เป็นเลข7 5 1นะคะ ผลวันที่22ออกมาเป็น1 7 5เป็นเลขโต๊ดนะคะ เลขที่เข้า3ตัวก็จริงแต่ว่าเป็นเลขชุดสลับตำแหน่งนะคะ ต่อไปของวันที่22หลักหมื่นนะคะ เป็น5คูณ3ได้15หลักร้อยก็คือเลข1 1คูณ3ได้เท่ากับ3หลัก10นะคะ เป็นเลข7บวกกับ2คงที่5บวก3ได้8 8บวกกับ7ได้15 5บวก2ได้เท่ากับ7 สูตรที่ 2 นะคะ5คูณ3ได้ 15 หลักพันคือ3คูณ3ได้เท่ากับ 9 หลัก 10 เป็นเลข 7 5บวก9ได้เท่ากับ 14 4บวก7ได้เท่ากับ 11 สูตรต่อไปหลักพันนะคะเป็นเลข 3 หลักร้อยคือ 1 คูณกับ 2 หลักหน่วยคือ 5 คูณ 3 ได้ 15 บวกด้วย 9 3บวก2ได้ 5 5บวก5ได้ 10 10บวก9ได้ 19 นะคะ ได้เป็นเลข 719 วันที่ 25 ออกมาเป็น 791 2 งวดนี้นะคะได้เลข 17 เนาะ1กับ 7 อันนี้ซ้ำเลยนะคะ เกือบเป็นเลขที่แทบจะเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ 791 เนี่ยมีงวดหรือ 2 งวดก่อนหน้านั้นออกเป็น 179 นะ ก็หรือ 197 ประมาณนี้นะคะ ตัวเลขหวยลาวเนี่ยออกซ้ำได้นะคะ เอาต่อไปนะคะ หลักหมื่นนะคะคือ2คูณ3ได้เท่ากับ 6 หลักร้อยคือ7คูณ3เป็น 21 หลัก 10 เป็นเลข 9 บวกด้วย 2 คงที่ 6บวก1ได้ 7 7บวก9ได้เท่ากับ 16 6บวกกับ 2 นะคะได้เท่ากับ 8 ตัวที่ 2 หลักหมื่นคือ2คูณ3ได้ 6 หลักพันนะคะเป็น1คูณ3ได้เท่ากับ 3 หลัก 10 เป็นเลข 9 6บวก3ได้เท่ากับ 9 9บวก9ได้ 18 ตัวที่ 3 นะคะ หลักพันคือเลข 1 หลักร้อยเป็นเลข 7คูณ2ได้ 14 หลักหน่วยคือ 1 นะคะ คูณ 3 แล้วก็บวกกับ 9 1บวก4ได้ 5 5บวก3ได้เท่ากับ 8 นะคะ 8บวกกับ 9 ได้เท่ากับ 17 ตัวเลขที่เราคำนวณได้นะคะ 887 ตรงกับงวดของวันที่ 1 นะคะ 887 อันนี้ก็ได้เอามาเป็นแนวทางงวดของวันที่ 4 นะคะ ต่อไปนะคะ วันที่ 1 มีนาคม 9คูณ3ได้ 27 หลักร้อยคือ8คูณ3ได้ 24 หลัก 10 เป็นเลข 8 นะคะ บวกกับ 2 คงที่ 7บวก4ได้เท่ากับ 11 11บวกกับ 8 ได้ 19 9บวกกับ 2 ได้เท่ากับ 11 ตัวที่ 2 นะคะ หลักหมื่นคือ 9 9 3 ได้เท่ากับ 27 หลักพันนะคะ เป็นเลข 9 9 3 27 เหมือนกันเลย แล้วก็หลัก 10 เป็นเลข 8 7บวก7ได้ 14 นะคะ 4บวกกับ 8 ได้ 12 สูตรที่ 3 นะคะ หลักพันเป็นเลข 9 หลักร้อยคือ 8 คูณ 2 ได้ 16 หลักหน่วยคือ 7 คูณ 3 เป็น 21 นะคะ บวกกับ 9 9 บวก 6 ได้ 15 5 บวก 1 ได้ 6 6 บวก 9 ได้ 15 เราได้เป็นเลข 125 ออกมานะคะ จาก 125 ตัวนี้เน้นที่ 2 ตัวบนแล้วกันนะคะ แบบไม่ปักหลักเลย ก็ได้แก่เลข 21 นะ อาจจะจับแบบนี้ 21 หรือ 12 นะคะ แล้วก็ 15 หรือ 51 นะคะ แล้วก็เลข 25 อ่ะ ครบแล้วนะคะ มันก็จะได้เลขชุดที่ออกมา 3 ชุดเท่านั้นเองนะคะ ที่เป็นเลข 2 ตัว ทีนี้เราก็อยากให้ดูสถิติย้อนหลังนิดนึงนะคะว่าขอให้ มันได้แค่ขอเนาะ มันไม่สามารถที่จะแบบกะเกณฑ์ได้ เลข 7 เข้ามาแล้ว 3 งวดนะคะ 175 791 แล้วก็ 887 คาดหวังว่า 7 ไม่น่าจะมางวดหน้านะคะ ก็ภาวนาให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าอย่างเลข 1 ที่เคยมาต่อกัน ตัวนี้ก็มี 2 งวดนะคะ แล้วหายไป แล้วก็คาดว่าน่าจะกลับมาอีกสักงวดหนึ่งนะคะ ส่วนเลขอื่นๆก็เดี๋ยวดูเลขสรุปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมีลงชุด 2 ตัวให้สำหรับแนวทางนะคะ ใครที่รอชุด 2 ตัวอยู่เดี๋ยวลงให้ในคลิปต่อไปค่ะ ก็สรุปสั้นๆนะคะสำหรับแนวทางนี้ แล้วก็หวังว่าไม่อยากให้เป็นเลขเบิ้ลแบบนี้อีกนะคะสำหรับหวยลาวมาเบิ้ลบ่อยมาก แล้วก็ <laughs> อย่างงวดล่าสุดอันนี้ 66 นะคะ อันนี้มาอีกแล้ว 88 88 นี่บ่อยนะ งวดก่อน 4-5 งวดก่อนนั้นก็มีเลข 88 นะคะ ก็ไม่อยากให้มันมาอีกนะ ชอบมา 88 อ่ะโอเคสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ